สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้พูดถึงฮวงจุ้ยชัยภูมิพื้นฐานครับ แม้แต่พื้นฐานแต่ก็สำคัญมาก กับฮวงจุ้ยอยู่อาศัย ก็ยังพูดถึงเกี่ยวกับตึงด้วย วิชาฮวงจุ้ยถือว่าพื้นที่ข้างหน้าที่โล่งๆเรียกว่าตึง ส่วนใหญ่คนรวยนะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อบ้านพื้นที่เยอะ นะ แต่สำคัญต้องหรือพื้นที่ข้างหน้าบ้านหลังใหญ่นะ ยิ่งต้องหรือพื้นที่
จะเข้าไปใช่ไหม
ข้างหน้า เยอะถึงดี อ่า
อ๋อได้
เรียกว่าออกไตตึงไตอ่ะ
ก็สองนาที โอเค ได้
บ้านใหญ่
ครับครับ
เมงตึงก็คือข้างหน้าเขาก็ใหญ่ใหญ่ตาม แบบนี้ยิ่งอยู่ยิ่งรวย ถ้าบ้านใหญ่ตึง แคบ รวยแล้วอยู่ไปก็ไม่ไม่เห็นรวยขึ้นอ่าแต่นี้เรียกว่ายิ่งอยู่ยิ่งรวยเรียกว่าออกไตตึงไต ครับ